สวัสดีชาวราศีตุล สวัสดีลัคนาตุล สวัสดีประชาชนทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาในช่อง YouTube แล้วก็เผอิญมาฟังผู้หญิงคนนี้ อันดับหนึ่ง ถามว่าระหว่างท่านกับราศีมังกร ลัคนามังกร กับชาวราศีตุลลัคนาตุลใครที่ขึ้นอันดับหนึ่ง ถ้าโชค ถ้าโอกาส ถ้าบางสิ่งบางอย่างที่รอคอยหรือคาดหวังแล้วประสบผลสำเร็จ ให้เป็นชาวลัคนามังกรค่ะ สำหรับท่านดาวอังคาร ซึ่งยกเข้าบ้านตนเองในรอบเกือบ2ปี ประมาณเมษาพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา การเงินการงานครอบครัววิถีชีวิตของท่าน หรือความคาดหวังหรือการลงทุนบางสิ่งบางอย่าง มันเดินงกงกเงินเงินจนกระทั่งมาโชคดีในเดือนมิถุนายน 2568 นี้ ที่ท่านเดินเข้าสู่ที่ที่ดีขึ้น ท่านก็เลยเรียกว่าเบ่งบานในระดับที่สูงพอสมควร แล้วตอนนี้ที่ดาวอังคารเข้าบ้านตนเองนะคะ ในรอบเกือบ2ปีเหมือนที่บอก แล้วมันโชคดีอย่างไร ไอ้เรือนเนี้ยที่ดาวอังคารท่านเข้าเนี่ยค่ะ มันคือเรือนแห่งที่เกี่ยวกับรายได้ ที่เกี่ยวกับครอบครัว ที่เกี่ยวกับความสำเร็จในภาระผูกพันบางสิ่งบางอย่าง แล้วดาวอังคารสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลท่านมาจากเรือนภพที่7นะคะ เรือนภพนี้ซึ่งหมายถึงการผูกสัญญา การเซ็นสัญญา การเดินทาง การขยายวิถีชีวิตของท่าน เข้าสู่เรือนแห่งรายได้ มันจะต้องมีคนรวย แล้วชาวราศีตุลลัคนาตุลเหมือนที่บอกเป็นนักลงทุนโดยชาติกำเนิดนะคะ นักลงทุนอย่างไร เพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราศีของท่านน่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับการลงทุน การสังคม การเงิน การสร้างสัมพันธไมตรีกับบุคคลอื่นๆ แล้วไอ้ดาวอังคารซึ่งไปเชื่อมสัมพันธ์กับคู่ค้าหุ้นส่วน หรือการที่ท่านลงทุนไปบางอย่าง ตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคม 2568 จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ถือว่าจะส่งผลให้คนราศีตุลลัคนาตุล คือมันมีคนโชคดีนิดนึง กับคนโชคดีมากๆ ขึ้นอยู่กับ ดวงชะตาของท่านเป็นหลัก ท่านจะโชคดีมากหรือโชคดีน้อย เอาอย่างนั้นนะคะ แต่การเดินทางของดาวซึ่งเข้าตำแหน่งเกษตราแล้วไม่เดินผิดปกติเลยอยู่จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2568 มันจะอยู่ในข่ายพลิก มันจะอยู่ในข่ายเกิดปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่าง ในเรื่องรายได้หรือการลงทุนของท่านบางสิ่งบางอย่าง สำหรับสายหวยสายหุ้นสายการลงทุน ท่านจะต้องไปรอหลังวันที่ 26 ตุลาคม 2568 แล้วที่สำคัญ มันมีเรื่องสำคัญว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเข้าที่โดดเด่น เข้าบ้านตนเองตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน อยู่จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน ดังนั้น โอกาสที่ท่านจะรวยหรือท่านจะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือสายตลาดทุนซึ่งเป็นทองคำกับหุ้น หรือจะเล่นหุ้นสายไหนก็แล้วแต่มันมีหลายหุ้นเหลือเกิน จะต้อง ตัดสินใจ ทำกำไรในช่วงพฤศจิกายน 2568 คือวันที่ 4 จนถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน ตรงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมาก หรือถ้าบอกว่าท่านจะโอ้ตอนนี้ล่อแร่เหลือเกิน สมมติ มีอสังหาให้เช่า สมมติมีอสังหาให้เช่า แล้วยังไม่มีใครจะมาเซ็นสัญญาอะไรเลย พฤศจิกายน 2568 หรือแม้แต่สายการต่างประเทศนะคะ สายการต่างประเทศ ท่านจะติดต่อสื่อสารสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่มันจะเฮงมาก โอ้โห ดาวเดินดีจังเลย พูดมาแล้ว อยู่ในข่ายอิจฉาท่านเลยนะคะ เพราะดาวเข้าดีไงดิฉันก็เลยชื่นอกชื่นใจหลั่นล้าไปด้วยอุ้ยเราจะได้ทำนายดีสักทีหนึ่ง ไม่ใช่ทำนายแต่ด้านร้ายให้ผู้คนได้ฟัง โทษนะคะ มันมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ว่าอีหมอเนี่ย <laughs> คือใช้คำว่าอีหมอเนี่ยปากมันไม่ดีมันทำนายแต่เรื่องร้ายๆก็ถามว่าทำอะไรกับคอมเมนต์นั้นก็คงไม่ต้องบอกท่านคิดว่าถ้าท่านมีคนคอมเมนต์อย่างนี้ท่านจะทำยังไงกับคอมเมนต์นั้นกับคนที่คอมเมนต์ตรงนั้นให้ท่านไปพิจารณาต่อ คือในเมื่อดาวมันโชคดีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วที่สำคัญขึ้นอยู่กับวันเกิดของท่านด้วยคนเกิดวันอาทิตย์ อำนาจวาสนาบางสิ่งบางอย่างจะส่งเสริมให้ท่านหรือใครรอตำแหน่งงานใครรอตำแหน่งงานอยู่ก็คงจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นหรือใครมีคำสั่งสมมติอยู่ในส่วนของข้าราชการแล้วก็รัฐวิสาหกิจแล้วก็บริษัทที่ค่อนข้างจะใหญ่ ท่านคงอาจจะได้เงินตกเบิกเงินตกค้างจาก ตำแหน่งที่ ยังไม่ได้รับเงินไหมอย่างนี้เรียกว่าเงินตกเบิกเอาละกันนะคะสำหรับใครที่เรียกว่า คนเกิดวันอาทิตย์นะคะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็คงจะมีในเรื่องของบุญวาสนาบางส่วนบางสิ่งบางอย่างที่จะก่อเกิดให้ประสบผลสำเร็จคนเกิดวันจันทร์โอ้แบบ ก่อนวันที่26ตุลาคมง้องแง้งง้องแง้งมากเลยชีวิตทั้งสุขภาพก็อาจจะแย่เอาหลังวันที่26ตุลาคมจนถึงวันที่5ธันวาคมท่านอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าได้รับบางสิ่งบางอย่างเป็นกอบเป็นกำ บางอย่างเป็นกอบเป็นกำสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นสุขภาพกายก็จะดีขึ้นสุขภาพกระเป๋าเงินก็จะดีขึ้นก็เกิดวันอังคารตัวท่านเอง นะคะตัวท่านเองจะประสบความสำเร็จ คนรอบข้างโดยเฉพาะครอบครัวก็อยู่ในข่ายที่เรียกว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ใครรอตำแหน่งงานสมมติว่าลูกหลานสมัครงานไม่ได้สักทีนึงก็คงจะมีสิทธิ์ที่จะได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จในเรื่องตำแหน่งงาน คนเกิดวันพุธกลางวันคนนี้ค่ะพุธกลางวันนี่มีปัญหาหน่อยการที่ดาวอังคารเข้าบ้านตนเองเพราะว่ามันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาหรือการกู้หนี้ยืมสินไหม หรือเราอาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อแก้ไขสถานการณ์แล้วถึงจะมีรายได้เรียกว่าเป็นดาวทุกขลาภสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันคนเกิดวันพฤหัสบดีต้องไล่มือเดี๋ยวลืมอาจารย์ครับลืมวันนั้นวันนี้คนเกิดวันพฤหัสบดี เรียกว่าความมานะพยายามก่อเกิดรายได้แล้วค่ะก่อเกิดความโชคดีแล้ว แบบ ถ้าลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันหล่นไงมันดาวไงมันเรียกว่าไม่ประสบผลสำเร็จหลังวันที่26ตุลาคมนะคะทำอะไรอยู่สิ่งนั้นจะงอกเงยและเต็มที่แล้วโดยเฉพาะเหมือนที่บอกว่าพฤศจิกายนเป็นเดือนที่เฮงมากๆคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์นี่ชื่อเสียงบารมีเกียรติยศโดดเด่นหรือไม่ก็กู้หนี้ยืมสินผ่านหรือไม่ก็มีเครดิตบางส่วนใครจะเอาเครดิตไปหาเงินหาทองก็ได้เลยนะคะก็มีการเจริญเติบโตขึ้นเยอะเลยคนเกิดวันพุธราหู เรียกว่า ขายทรัพย์ขายสินขายบ้านขายรถขายลูกขายเมียขายผัว <laughs> อาจจะได้มาเป็นเงินเป็นทองหรือว่า ขายบางส่วน แม้แต่ขายสมองสมองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอริยทรัพย์ ขายองค์ความรู้เอาอย่างนี้แล้วกันอาจจะขายองค์ความรู้แล้วก็เกิดเป็นรายได้หรือต้องทำบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าคนที่ค่อนข้างจะมีปัญหาก็คือคนเกิดวันพุธกลางคืนที่ดาวพฤหัสบดีเข้าตรงนี้เหมือนที่บอกนั่นแหละค่ะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราต้องพิจารณาแล้วก็ใช้หัวสมองหนักแต่ว่าท่านจะมีผลบางสิ่งบางอย่างที่เป็นด้านบวกเกิดขึ้นเมื่อดาวอังคารเข้าสู่ราศีพิจิก ถามว่าโชคดีแค่ไหนก็คือระหว่างราศีมังกรกับราศีตุล ก็คือจะให้ยกท่านเป็นที่หนึ่งแต่มันเป็นเรื่องของรายได้แต่เรื่องราศีมังกรเขาเป็นคนที่โชคดีในเรื่องโอกาสบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันอาจจะมากกว่าตัวเงินตัวทอง <laughs> ตัวทรัพย์เข้าใจไหมคะมันอาจจะมากกว่าตรงนั้น แต่ใครที่กำลังรอลูกรอหลานกำลังจะมั่นหมายลูกเขยลูกสะใภ้ ช่วงพฤศจิกายน 2568 ก็คงจะประสบความสำเร็จหรือการแต่งงานเพราะว่าพฤศจิกายนเป็นเดือน 12 ของไทยถ้าใครจะจัดงานแต่งงานสำหรับลูกหลานหรือว่าตัวท่านเองจะจัดงานแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือก็คงจะมีเกณฑ์สำเร็จอย่างสูงนะคะแล้วที่สำคัญ การที่ดาวอังคาร ท่านเป็นดาวคึกคักคึกคืนนะคะ ส่งผลในเรื่องของรายได้ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของหน้าที่การงาน แค่ดาวอังคารเข้าบ้านตนเองก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วในระดับสูงสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลมีดาวตัวนี้ ไม่มีแสงไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีอะไรเลย ส่งพลังเต็มที่เลยปั้งเข้ามาให้ ปั้งเข้ามาให้ ดังนั้นคนที่โชคดีที่บอกว่าโชคดีอยู่แล้วสำหรับท่านที่ดวงดีสำหรับท่านที่ดวงดีสำหรับท่านที่ดวงดีอีกนิดนึงนะคะ คำทำนายของดิฉันไม่ได้เอาดวงของท่านมาทำนาย มันเป็นแค่ การโคจรภาพรวมของดวงดาวเท่านั้นซึ่งมันไม่รู้จะไปตรงกับท่านไหนนะคะ มฤตยูกับดาวเกตปั๊บเข้ามาให้มันจะโอ้โหดาวอังคารซึ่งเป็นเรื่องของรายได้การเงินการทองแล้วก็เรื่องการที่เราจะต้องสัมพันธ์กับคู่ค้าคู่ครองหุ้นส่วนหรืออะไรเพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้ซึ่งให้ได้มาเพื่อผลประโยชน์นะคะมันจะ ตื่นตัวมากกว่าเดิมนะคะมากกว่าเดิม ดังนั้น ถ้าใครจะเฮงมากๆเนี่ยเอาคนดวงดีก่อนนะคะมันจะมีคนดวงเสียไหม อีหมอเนี่ยมันปากร้ายมันทำนายแต่ด้านร้ายๆก็ไม่อยากจะให้ใครมาคอมเมนต์อีกนะคะ ถ้าคอมเมนต์แล้วจะไม่ได้เจอกันอีกนะคะ คือมันจะตื่นตัวหนักมากยิ่งขึ้น แล้วที่สำคัญ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินการทองผลรายได้ของท่านเนี่ยค่ะ มันยังไปทำมุมกับดาวตรงนี้อีก ถูกทำมุมกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวปัญญาญาณอีกโอ้ความเพียรของท่านที่ผ่านมา คือความเพียรแบบไหนคือเพียรมุ่งมั่นที่อยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะประสบผลสำเร็จ สมมติว่าเป็นเซลล์สมมติว่าเป็นเซลล์ก็อยากจะ เจอลูกค้าที่เซ็นสัญญากับเราเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่การเล่นหวยเล่นหุ้นอย่างเงี้ยค่ะการเล่นหวยเล่นหุ้นอ่ะคือเราอยากจะได้ผลตอบแทนมาก นอกจากเกตกับมฤตยูทำมุมให้ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะดาวพฤหัสบดียังส่งเสริมอีก ยังส่งเสริมให้ดาวอังคารน่ะ ซึ่งกำลังฮึกเหิมเนี่ยค่ะ พิจารณาไตร่ตรอง คิดให้รอบคอบมากยิ่งขึ้นเรียกว่า ท่านจะคิดไม่ผิด ท่านจะคิดไม่ผิดแต่มีคนคิดผิดไหมอยู่ที่พื้นดวงชะตาของท่าน ดวงใครดวงมันดิฉันอ่านคำทำนายโดยทั่วไปไม่ได้เจาะจงท่านทั้งสิ้น ซึ่งมันจะตรงไม่รู้ตรงกับใครไง พระฤหัสบดี ซึ่งอยู่ในเรือนภพที่10เนี่ยค่ะส่งเสริมให้ท่านน่ะชาวราศีตุลลัคนาตุลน่ะ พิจารณา นิ่งมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าใครดวงดีๆพิจารณาแล้วว่าตรงนี้แหละรวยตรงนี้แหละใช่นั่นนะคะท่านจะต้องดวงดีแล้วก็ส่งเสริมสู่รายได้ของท่านเติบโตงอกงามแล้วที่สำคัญในเดือนพฤศจิกายนหลังวันที่ 16-17 พฤศจิกายนดาวอาทิตย์นะคะ จากเรือนแห่งโชคเข้ามาสู่ตรงนี้อีก มันจะมาลุมมาตุ้มกันหลายดาวมากนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมดาวราหูกับดาวเสาร์มากบารมีอะค่ะทำมุมตรีโกณคือส่งพลังให้ท่านบางสิ่งบางอย่างคือเจริญเติบโต ถือว่า วัดดวงไหมล่ะ วัดดวงท่านไม่ใช่วัดดวงดาว วัดดวงท่าน โดยเฉพาะดาวศุกร์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านคือดาวทานบารมี พิสูจน์เลย ท่านทำทานไว้มากแค่ไหน อันนี้รายจ่ายไม่คุยนะคะเอารายได้ก่อน ดาวศุกร์คือดาวแห่งความรักความอบอุ่น สำหรับใครที่จะแต่งงาน ท่านจะเจอ คนที่ท่านดูแล take care มาก่อนหน้านั้น ชาติภพที่แล้วจนกระทั่งเจอความรักความสุขที่ happy การตัดสินใจแต่งงานครั้งนี้ ถือว่าเป็นบุญเก่าเลยแหละ เอาอย่างนั้นนะ หรือถ้าเจอใครเข้ามา support ใน 26 ตุลาจนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ก็หมายความว่าท่านเคยช่วยเหลือเกื้อกูล คนนั้นมาก่อน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวบุญกุศล นะคะ เข้ามานำบุญกุศลมาให้ท่าน สรุป โอกาสร่ำโอกาสรวยโอกาสประสบผลสำเร็จโอกาสที่จะเจอใครสักคนที่จะแต่งงานด้วยแล้วอยู่จนไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร หรือ การที่ดาวพฤหัสบดีทำมุมกับดาวอังคารมันคือการเดินทางแม้แต่การต่างประเทศ เดินทางไปต่างประเทศได้ประสบผลสำเร็จไหม ถ้าใครตัดสินใจหรือขอวีซ่าก็จะมีโอกาสผ่าน 1,000,000%นะคะให้ 1,000,000%ส่วน เหมือนที่บอกนั่นแหละว่าอังคารเนี่ยค่ะเข้าบ้านตนเองส่งเสริมในเรื่องของ การงานด้วย ใครที่ไปสอบอะไรไว้ ก็คงจะสำเร็จเช่นเดียวกันถือว่าเป็นช่วงที่เฮงมากสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลในรอบเกือบ2 ปีค่ะ